เครื่องปั่นไฟดีเซล KTM รุ่น KTM-K6DSE กำลังไฟสูงสุด 6.5 กิโลวัตต์ เครื่องยนต์ดีเซล 456 ซีซี ชุดไดผลิตจากทองแดงแท้ 100% แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ มี AVR ควบคุมการจ่ายไฟที่เสถียร มีล้อเคลื่อนย้ายสะดวก พร้อมที่ล็อกล้อ สามารถสตาร์ทได้ 2 แบบทั้งดึงมือและกุญแจสตาร์ท เครื่องปั่นไฟผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง ทนทานต่อการใช้งาน สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งงานก่อสร้างงานฟาร์มงานสวน และงานนอกสถานที่ มีบริการหลังการขาย พร้อมการรับประกัน 1 ปีเต็ม สั่งซื้อสินค้าได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Line @KAISERvice โทร 0982498950 เว็บไซต์ kaiservice.com